สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องติดตุ๊ดค่ะคุณผู้ชมนะคะไลฟ์ที่สองเอ้ยไลฟ์ที่สามของช่องนี้นะทุกคนนะ วันนี้ขอนะมาเป็นเกม Overwatch ค่ะทุกคนแป๊บหนึ่งไลฟ์ใน TikTok แป๊บหนึ่งสวัสดีทุกคนด้วยนะ ช่องนี้น่าจะไม่มีคนดูหรอกใครมาดูย้อนหลังก็ถือว่าเป็นแบบว่าดวงพบเจอกันนะเธออาจจะขอขึ้นไลฟ์ก่อน คือมันช่องใหม่ไง โอเคแล้วทุกคนค่ะ มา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 ขออนุญาตกดธรรมดาก่อนหนึ่งตาค่ะ เดี๋ยวอาจจะลงแรงนิดนึงตึงๆเลยแหละ เราเป็นเมอร์ซี่ เราเป็นอยากเล่นเมอร์ซี่ สักสักครู่นะคะ หาห้องกันสักครู่นะ อามาค่ะทุกคน เราวันนี้มาอยู่กันในเกม Overwatch กันนะคะ อืม มาได้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตเป็นน้องเมอร์ซี่ค่ะ ขอดูสี ขออนุญาตเป็น skin ก่อน คือมันใกล้ฮาโลวีนแล้วเราต้องเป็นแม่มดสักนิดนึงค่ะ เมอร์ซี่ skin แม่มดมาซิยังไง ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเลย เกมเริ่มละกำลังเข้าร่วมหรอ อันนี้สิ มัน <laughs> ต้องแบบนี้สิคะ มันแน่นอนน้อง อืมแอบอยากเล่น sniper นะ เดี๋ยวปรับเมาส์ก่อนเหลืออยู่แปดร้อย แปดร้อยก่อน แปดร้อยก่อนแปดร้อยก่อน อ่ะแปดร้อยละแปดร้อยละแหมเดี๋ยวเราจะเล่นอนุอนา ป้ามาแล้วหนู ป้ามาละป้ามาละ สวัสดีทุกคนค่ะมาอยู่กับ Overwatch นะคะในวันนี้เนาะ อ้าวเหรอ อ้าวเหรอคุณคุณเธอ อืมเมอร์ซี่ป่ะ เมอร์ซี่ป่ะเมอร์ซี่ป่ะมันจะได้แบบจุกเข้าจุกออกแบบเลิศเลิศ เพื่อนไม่ตัวอะไรน่ะ ไว้แบชชั่น แบชชั่นหล่อนมาอยู่กับฉันสิมันจะลดหล่อนจะไปอยู่กับใครล่ะ อีแบอีแบชชั่น กลางไปมึง ได้ที่ยัง แบชชั่นเร็วแบชชั่นเร็ว เปิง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 แบชชั่นตั้งป้อมเร็วตั้งป้อมเร็วแบชชั่นกูลุ้นอยู่โอ้ย เปิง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 ใครเป็นอะไรหรือเปล่าคะใครเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ใครเป็นอะไรหรือเปล่าคะ inside inside ค่ะออกมาค่ะออกมาค่ะ โคตรลดโคตรลดวีนเว้ยเว้ย แบชชั่น oh my god มึงช่วยกูด้วยมึงช่วยกูด้วย กูให้เราสัญญาตาคุณผู้ชมตานี้ให้สัญญาตานะคะ คือ เดินกับแบแบชชั่นไม่ได้แล้วล่ะ ขอโทษทีนะแบชชั่นนะ คือแกเป้าฟรีโกน่ะแกตัวปั๊ม damage ฝั่งทีม <laughs> แล้วตัวมันขยับอะขำอะ ให้โซจอนลดกว่าโซจอนลดกว่าไหมแม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงหนาวมากหนาวมากเอาเถอะ ลูซิโอช่วยกัน ลูซิโอลูซิโอลูซิโอ อุ้ยอะไรก็ไม่รู้มึงงงมาก <laughs> อุ้ยมึงแรงมาก แล้วฝั่งเขาบวกอะไรปะฝั่งเราฝั่งเราเป็นแรงเหมือนเขาเลยอะงงอะ มึงนี่ก็บับแล้วไงก็บับแล้วไง มันเข้าไปแล้วมันโดนหลอกว่ะ ไว้ไว้อาตมาอาตมาบบิณฑบาต <laughs> ให้ให้ปะให้ปะ เจอนี้หน่อยแล้วกัน ขอเบิกตัวป้านเอาให้แป๊บนึงนะเกมเสียงเกมดัง โดนห้ามฮิวแล้วดิโดนห้ามฮิวแล้วหนีไปเลยสิ โอ้ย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 แรงจังล่ะ แบทชั่นเอาหน่อยเว้ยแบทชั่น แบทชั่นเอาหน่อยเว้ยแบทชั่นเร็ว นี่ฉันเนี่ยสโคบตึงโป๊ะสโคบตึงโป๊ะ มันเอานามา คุณดูบางกระด้าดูบางกระด้า ช่วยอยู่ช่วยอยู่ป่าป่าหนูช่วยป่าอยู่ป่า ใครมาทำอะไรคะใครมาทำอะไรไม่ดีคะจิตใจไม่บริสุทธิ์ จะเปิดติยังคะโซจอน พี่โซจอนพี่โซจอนจะเปิดยังหนูจะบูทละหนูจะบูทละ อืมแบชชั่นยังไงล่ะ ไม่เป็นไรได้บูทแล้วขาดเลิศสบายใจ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ อุ้ยยังไงล่ะ อุ้ย จบ อายเขาเปล่าๆออกเถอะ อ่ะรอบนี้เราไปเปิดแบบของจริงกันดีกว่าทุกคนเราไปลงแรงกันนะคะ นะ รับบทเป็นสาวอุ้ยทำไมแรงหาห้องนานล่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครก่อนเพราะว่าตานี้กะว่าจะเป็นเมอร์ซี่ไง เราจะต้องมีตัวแบบเวทมนต์ก่อนมันชื่ออะไรอ่ะ อันนี้นะ อุ๊ย แม่ เอาดีๆแม่ ยังไงเมอร์ซี่อุ๊ย เมอร์ซี่มันพาให้อยากได้เนาะ weapon หรอ โอ้ my god อุ้ยน่ารักนะอันอันอันนี้เก่าแล้วแหละแต่ก็ Open Shop ว้าย ว้ายเล่นกับใจซะเหลือเกินแก โอ้ยมันเล่นกับใจเหลือเกินนะเนี้ย วีโดล่ะ <laughs> วีโดเล่นไม่ได้แล้วคุณผู้ชมตอนเนี้ย เว้ยต้องชุดนี้วิโดต้องชุดนี้ ชุดตำนานของฉัน เดี๋ยวนะ skin จะมีอันหนึ่งเป็น skin ที่แบบ แร่ๆนี้อันนี้อันนี้ ลงแรงกันสักครู่นะคะ อยากจะลงแรงบ้างนะคะ เรามาเปิดมา loot box มาสิบสี่อัน อืม อืม ซื้อแพ้ทุกเกมเล่นด้วยทุกวันสวัสดีค่ะ ไม่เอาไม่มีตังค์ไม่ซื้อหรอก โธ่ เราลืมเกมนี้ไปแล้วมันจะไม่มีวันกลับมาหรอก อืม แต่เมอร์ซี่น่ารักมากเลยนะอ่ะพูดไปอ่ะ เมอร์ซี่น่ารักนะจะบอกว่าไม่ไม่ไม่น่ารักไม่ได้นะน่ารักเลยนะคะเนี่ย จริงไหม อืมอันนี้ซอมบ้าสวยอันเนี้ยอันเนี้ยสวย เนี่ยตัวเนี้ยสวยแอดเนี่ย ว้าย ชีมีความอยู่นะคุณผู้ชม อันนี้เป็น feel แบบเทพปะ นี่ไง Fallen Angel Mercy Bun Bundle นะคะเออเอาสิ เห็นไหมล่ะ ไม่ได้มาเล่นนานอ่ะกลับมาเล่นก็คิดถึงมันหน่อย มีอะไรให้เราจะต้อง รับรู้ปะ ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวไหน อันไหนคือตัวใหม่ อ๋อนี่เหรอ support ตัวใหม่
Well, this is not how I thought my night would go.
อุ้ย อุ้ย อุ้ยกดเข้าไปไปเล่นในนั้นได้ไหมเนี่ย ดาราสาวไม่ได้อัปเดตเลยอะเธอคุณผู้ชม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ training ซีมีตัวใหม่เข้ามาว่ะ
You know what they say?
หรอ
Just go with the flow.
หืม
Come on, is that really all you got? I'll keep you on your feet.
อ๋อ เดี๋ยวนะทำไม recharge นานจังเลยล่ะ แป๊บหนึ่งโอ้ยเกมเริ่มแล้วคุณผู้ชมไม่ทันอ่ะ คลิกซ้ายค้างจะคุมทิศทางได้และยิงแรงขึ้นอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ เอาอันนี้สิ ห้ามห้ามห้ามเอาเนปาลอย่าโหวตเนปาล เนปาลเล่นยากไม่เอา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 เนปาลเอาแบบไฮบริด เออเลิศเห็นไหมล่ะ เธอฉันไม่ได้เล่นเกมนี้ไม่ได้กลับไม่ได้มาเล่นนานมาก อันนี้ลงแรงแล้วนะคะทุกคน ฉันเล่นเมอร์ซี่
Choose heroes to ban.
โอ๊ยไม่ยากเลยค่ะในการแบน อีเมาก้าหนึ่ง อีนี่หนึ่ง อีตัวหนึ่งต้องเป็นอะไรนะ ดีเพส ริปเปอร์หนึ่ง จบ แบนเมาก้าค่ะ กหาศาสตร์แบนให้หมดเลยพวกเนี้ย ฮะ แบนเมอร์ซี่คือ เอาเถอะ เอาเถอะ
Prepare to attack. Select your
แบนไปเถอะเมอร์ซี่น่ะ อ๋อตอนนี้จะเป็น attack นะคะมา เดี๋ยวนะแฮชแท็กหรอ รู้แล้วพี่ หนูรู้แล้วล่ะค่ะ พี่เล่นฮันโซ หรือว่า แย่โดนแย่งแล้ว มัน attack อะเนาะ
A little. It's been harder to contact him since you.
หมอยล่าได้ไหมล่ะ
I will find the key.
หมอยล่าได้ไหม เดี๋ยวนี้นิยมแบนบอล ดูมซอมบ้ากันโอเค
Don't be.
โอเค
I'm sure he's just glad you're back.
ถ้าเราเล่นตัวมอยตัวมอยล่าเนี่ยจะไม่ค่อยกลัวซอมบ้าเธออันนี้หมายถึงฉันเองนะ เพราะว่าถ้ามันมาฉันก็ฉันก็ไอ้นี่มันกลับ อืมหืมดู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 มมาจาเล่ดูมมาจาเล่ดูม ขออนุญาตค่ะ มีเกนจิละหวานหมูแล้วหนู แอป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 มันอันนี้แหละสิ มันเสี่ยวซ่าเลยสิเกนจิเมื่อกี้ เฮ้ยใครอยู่ข้างบนคะ ฮันโซฮันโซใจเย็นป่าป่าป่าใจเย็น ป่าหนูมาแล้วป่าหนูมาแล้วป่าป่าเข้ามาเลยค่ะป่าเข้าเลยค่ะเห็นไหมคะ ลดละลดละอันติชันชามากสี่สิบ อุ้ยฮันโซมันก็ลดอยู่อย่างเนี้ย เอาละค่ะถ้าเกิดว่าเราใช้ติรอบนี้เราจะเปลี่ยนตัวนะคะเป็นป้านานะคะทุกคนตอนนี้เราดันได้แล้วค่ะหนึ่งแมตช์นะ รถมันวิ่งเองปะ เดี๋ยวเราไปป้านาเราเราเราจะเน้นฮิวระเบิด เราจะเน้นฮิวระเบิด อุ้ยสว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 ยหมายถึงเราอะค่ะสวย ดูมันทำอะไรคะหนู แหม แอบเห็นนะ ดูมันจะจบแล้ว เฮ้ย เขาพอร์ต อีโดม ทำไมแกทำแบบนี้กับฉัน <laughs> อีโดม กูพับอยู่กูพับอยู่ไม่มีใครหนีเข้าพอยเหมือนฉันเลย มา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 ลูกบอลเปิดทางลูกบอลเปิดทางลูกบอลเปิดใจไหม รักแรกพบรักครั้งแรกลูกบอลเปิดใจ อีตุ่มนี่มาหลายรอบแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน รอเล่นไม่ใครจะกล้าเข้าไปล่ะคะ คือไม่นะฉันต้องคอย support ฉันต้องคอย support ปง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  ปง อืมนางบัว นางบัว นางบัวมานี่ค่ะจะพาเข้าไปในโคลนตม เป๊ะ ขอดูดหน่อยได้ไหม ว่าจริงๆฉันไม่ต้องเปลี่ยนตัวก็ได้นะฉันรู้สึกอุ้ยว้ายว้ายว้าย ฮิวทำหน้าที่หน่อยหมายถึงฉันเนี่ยทำหน้าที่หน่อยฮิวทำหน้าที่หน่อยฮิวอย่าทำแต่ damage <laughs> เฮ้ย ดูมันจะหยุดยัง อีเกจิจะเปิดตินะเนี่ยพุ่งมาแบบเนี้ยพุ่งมาแบบนี้คือจะเปิดติใช่ปะ ว้ายดิวจินโอเคไม่โอเคไม่โอเคพี่หนูไม่โอเค แหมฉันดูลายออกนะแต่เข้ามาเปิดอันตรงเข้ามาเปิดอันติมันดูออกค่ะหนู เฮ้ยตื่นเต้นว่ะแก เอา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 เราแพ้สิเราแพ้สิ <laughs> เราแพ้สิแบบเนี้ย คิดได้กดทำไมยูไม่วาไปช่วยเพื่อน มึงมึงคุณผู้ชมตอนนี้มุมนี้ไม่ลด ไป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 ช่วยอยู่ป่าหนูช่วยป่าอยู่หนูช่วยป่าอยู่หนูช่วยป่าอยู่ ป่าไม่พอไม่พอไม่พอ ซับเติมไม่ทันซับเติมไม่ทัน กระตุกความกระตุกความกระตุกความกระตุกอ่ะคิดเอาดิคุณผู้ชมความกระตุกเลยอ่ะ Thanking for support Thanking for support Thanking team Thanking game Thanking network Hello welcome Hello welcome you want to join my video gift กูว่าแล้วไง เม็ด ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ลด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  ลดลดไม่ต้องห่วงฉันมีอันติอีกรอบหนึ่ง เซอร์ไพรส์ไหมล่ะหนู สิ่งที่ควรรู้มอยล่าคือคลิกซ้ายใช้ฮิวได้ โอเค หิวอยู่ เปลี่ยนเกมทำไมวันนี้เปลี่ยนอารมณ์มั่งค่ะน้องไว้ โอ้ยทีมมันแบนเมอร์ซี่ทำไมเนี่ยเมอร์ซี่คู่กับซิมิตราเนี่ยมันลดนะ มันการซีนอยู่นะมันแบนเมอร์ซี่อ่ะ ในบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ซับที่ดี
I will not
ไม่ใช่ในบางครั้ง
behind.
ในทุกๆครั้ง
With each mission, my techniques grow more optimized.
<laughs> เธอถ้าคนเล่นเกมนี้เป็นอย่าเพิ่งงุนหงิดนะ เจอเจอฉันเล่นอ่ะ อยากได้เป็นคิวแบบโยงได้อ่ะ ตัวใหม่มันก็เหมือนจะโยงได้แต่เราไม่ได้เล่นนานไง เราก็ไม่กล้าเล่นไงเธอ get feel ปะ
You be the judge.
ฝั่งนู้นออกไปคนหนึ่งนะคะ support ฝั่งนู้นออกไปคนหนึ่งค่ะ อาละซิมิตาวางกล้องวงจรปิดของชีแล้วค่ะ ทำงานนะคะสายรับสาว มันจะใช้แผน warp เธอ มันจะใช้แผน warp มันจะใช้แผน warp มันเอา หรือว่าซิมเราวะ อ๋อซิมเราซิมเรา อืม ไม่ทัน หนูต้องยืนให้แม่นะลูกนะ ไอตัวอะไรเนี่ย คิริโกะลูก เพราะว่าแม่ยืนคนเดียวไม่ได้ อะไรฮะจะพุ่งใส่ฉัน โอ๊ยนาทีนี้ต้องเปิดแล้วแหละหนูมัน warp เวอร์มัน warp เวอร์ คือห้ามคิวหลายรอบเลยนะ ฉันขึ้นข้างบนดีกว่าฉันกลัว ฉันกลัวมาก ฉันขึ้นข้างบนดีกว่า กู main Widow top ห้าร้อยมาก่อน อย่ามาดูถูกดูแคลนกูนะแต่กูไม่ได้มาเล่นเกมนี้นานแล้ว แต่กูก็เคย top ห้าร้อยมาก่อน เว้ย scope ไม่โดนเลยน้อง โอ้โอ้สิ ว้ายโดดเข้าเวอร์ มึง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 ว้ายไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนกลับมา ให้อืมนาโนไม่ทัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยคิริโกะคิริโกะ นาโนไม่ทันเมื่อกี้อะ ไลฟ์มันก็ตุกเหรอ ไอ้นี่ไว้ไลฟ์คุณผู้ชมลองเข้าแล้วใหม่ ไลฟ์ก็ตุกเหรอถามจริง